I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็ผมนาย KLPPKS นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.6.4 นะฮะมาอยู่กับเซิร์ฟอะไรวะเซิร์ฟอะไรวะ
ออกไปดูดิ
ต้องออกด้วยเหรอเฮ้ยไม่เอาขี้เกียจเซิร์ฟอะไรครับ
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้ครับสรุปชื่อเซิร์ฟไม่รู้ครับโอเค วันนี้ผมมาอยู่กับแอดมินเซิร์ฟนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แอดมินใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่นี่ว่ะ
ตอนนี้รู้สึก
ถึงก็ไม่ดับเลยครับ โอเควันนี้เราจะมาตลอนทัวร์บกโปรโมท <laughs> เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้สินะครับ โอเค
ก็ไม่รู้สินะ
เราเริ่มต้นที่ทับ spawn นะครับมาเกิดตรงนี้นะซึ่งเป็นสถานที่ที่แย่มาก
อ่ะเดี๋ยวปรับปรุงใหม่ให้แป๊บ
ไม่ต้องโอเคเดี๋ยวเดินมาปุ๊บ
ไม่เดี๋ยวดูคราวนี้สวยแน่นอนใส่ไอ้นี้เข้าไป
เขาบอกว่าให้เรากระโดดขึ้นไปครับผม ฮึบอ้าวล่วง
เอ้าก็กดกระโดดขึ้นไปไงแล้วมันติดหัวมันก็เลยร่วง
อ๋อสรุปเขาเขียนว่าดาวนะ ใครแปลไม่ออกยกมือเย่ยกมือถุยผู้เล่น อะใครวะ <gasps> เกนี่วะ
คนหล่อไง ไม่เคยเห็นคนหล่อ
เกอยู่ข้างหลัง น่ะไอที่อยู่ข้างหลังคุณอะ ข้างหลังคุณนะ
เห็นแล้ว
กำ ตรงนี้นะฮะเป็นโซนฆ่าหมูฮะผมฆ่าเสร็จแล้วฮะเป็นตัวนี้ โอ้ย งะ เกย์จริงๆด้วย โอเค อ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอเคสำหรับจุด
โดนเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นโซนฆ่าหมูอ้าวชุดแตกเลย
ทำไมธนูมันโหดจังวะ
โซนฆ่าหมูนะสามารถ
ฆ่ากลัว
ไปฆ่าได้เลย โอเคสำหรับจุดตรงนี้ก็คือ Enchant นะฮะ ซึ่งเครื่องแม่งหายฮะ
<laughs> ไม่ก็เปลี่ยนที่แล้วไงเนี่ยตามมาดิ
อ๋อเปลี่ยนที่แล้ว
เนี่ยมันอยู่ห้องตรงนี้
ตรงนี้ เป็นจุด enchant นะครับ
เข้าไปเลย
นี่ ปิดห้องฮะแล้วถ้าสมมุติเราแอบอยู่ตรงนี้ฮะทำไงครับ
เอาคนก็เข้ามาแล้วก็ฆ่าไงเหมาะสำหรับกับการเล่นป๊อปฮันไง
อ้าว เอ้ยเดี๋ยวฮะเดี๋ยวแล้วเราฆ่ากันได้ไหม ไหนลองหน่อยปรับ
ได้ดิ
game mode ออกดิ
เอามาดิ
แล้วคุณไม่ปิด PVP เหรอคุณ อ้าวเผยโยนดาบให้
อ่ะขอบคุณครับ โอ้ไม่รู้ซะแล้วว่าดาบนี้โหดแค่ไหน
ดาบ enchant แน่เลย โอเคเราก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็กดเล่นกันได้นะฮะ กำบาย เรามาค่ายนี่กันดีกว่า อุ้ย
รู้ไหมครับนี่ดาบอะไร
ดาบ enchant เอาครับ ฟาดมันโชว์หนึ่งรอบโชว์หนึ่งรอบ
แน่นอนครับ ลองไหม
ฟาดมัน ไม่เฝ้าไม่เอา
เกาะแตกเรียบร้อย
เจ็บ ตาย เรียบร้อยเลย อันดับเป็นชั้นออกมาให้ผมเลยครับ พูดเล่นเอาชุดดีกว่าเอาไปชุดเป็นชั้นให้หน่อย
โห ขอบคุณมาก
เฮ้ย แอดแกล้งผมทำไม ชุดผมมาครับ เห็นไหม
ได้โอ้เดี๋ยวเสกเองก็ได้อย่างนี้
อันนี้ enchant แล้ว โอเค สำหรับตรงนี้ก็เป็น warp นะฮะ แอะ แอะแอะ แอะแอะ snow desert ผมว่าผมไม่ต้องเข้าไปเนาะ เสียงอะไร เราเข้า warp forest ไปแล้วกันครับ เซิร์ฟนี้บรรจุ
แนะนำว่าปิดแชทก่อนก็ดีนะเวลาอัดเนี่ยอุ้ยแหลก
ปิดอะไรนะ โอเคตรงนี้ก็ เป็น warp นะฮะ
เออลืมบอกว่าเซิร์ฟนี้เปิดให้ขุดโพโดยใช้ไอ้ละมุนสัมผัสหรือไอ้นั่นนะ
เออก็คือใช่ใช้
ฟอร์จูนป่ะ
fortune ขุดแร่พวกที่
เอ้ยซิลทอสดิ
ซิงท็อต สิวท็อต นั่นแหละฮะ ไม่ใช่ ก็คือขุดแร่
สะกดงี้ป่ะ
โพใช่ใช่ โพนี่มีอะไรบ้างครับเซิร์ฟนี้ เงียบ
แป๊บหนึ่ง
เงียบ มี iron มาฮะ iron
โอ้โหหาง่ายไปไหม
เออหาง่ายไป แบบทุกคนบ้านใหญ่โคตรอะ
เออมีตามที่อยู่ในตัว
โอเคก็มี iron ด้วยเหรอ
ทูถุย
เนี่ยมี iron อยู่2อันเนี่ย
โค
เออ coal พูดผิดโทษ มี
โคมัน5 คูณ 5เอง
coal ฮะ lapis ครับแล้วก็ diamond ฮะสำหรับใครที่แบบ เอาไป enchant เราได้ซิงซิว อ่านเชี่ยอะไรก็ช่างมัน
ซิลทอช
สิวซิงทัชนะช่างแม่งเลยฮะคือถ้าได้ปุ๊บ รวย
คือแบบปั๊มโพขายกันสบายสบาย
อ้าว ปั๊มโพขายเลยสบายมาก
เนี่ยอันตามอันเนี้ย
ไหน โอ้โหมางั้นเรามาลองขุดกันดีกว่าครับ
อย่าเพิ่งวางนะแป๊บนึง
ต้องหาที่มันเป็นแร่จริงๆก่อน
นี่ได้แล้วแหละ
ไหน แร่ โอเค ฮึบ
เห็นไหมมันจะได้แรงมา
ฮึบ มันจะได้แร่ออกมาซึ่ง เอ้ย เดี๋ยวผมขอ โยนให้หมดก่อนครับ เสกใหม่ได้ไหม เอา
ได้
เดี๋ยวผมจะขุดแล้วมาวางให้ดูเลย
อุ้ยลืมแป๊บ
โอเค อันนี้ไม่ใช่ Protect นะฮะ
อันนี้คือไม่โปรเทค
มาลองขุด ฮึบ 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 แล้วเราก็มาลองวางครับ อ้าว เป็น Protect ครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
Protect ครับ อันนี้ก็เป็น Protect อ้าว อันนี้วางไม่ได้ ติดพื้นที่ อ๋อ สงสัยไปทับกับ
มันใหญ่ไป
วาร์ป
เออใช่ทับวาร์ป
โอเค เอาคืนฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่า
<laughs> แล้วข้อควรระวัง
เก็บไว้ก่อน
ควรจะเก็บไว้
ใครทักกาลิน่าฮะ ไม่ โอเค ผมขโมยแล้ว นี่ผมขโมยแล้ว แล้วเซิร์ฟนี้มีอะไรไหมฮะ
เกือบโดนเรียบร้อย
จุดๆๆ
มีครับ
มีอะไรครับ โอเค ใครทักวะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อยู่ไหม
ก็ไม่รู้อยู่ครับ แหมต้องดัดเสียง นี่ตี
โอเค แอดมินมีกี่คนวะ
แป๊บ
น่ะ แสดงว่าเยอะครับ
6 เอ้ย5เอ้ย6เออ6ถูกแล้ว
เยอะจัด
ก็มันเยอะจังอะ นะฮะเพิ่งรีแมปไปก็แน่นอนว่ารับประกันว่ามันจะหาของง่าย
ง่ายกาก
เนี่ยลงไปในดันก็เจอเหล็กแล้วเนี่ย
เจอเหล็กนะฮะ ไม่ใช่เจอโค
อยากได้โคแป๊บเอ็กซเรย์แป๊บ
เซิร์ฟนี้ไม่มีกันด้วย
ไม่กลางไงอยู่เราใจดี
ใจดีฮะ สำหรับเด็กเกรียนทั้งหลายนะฮะ ขอบอกเลยฮะ มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะฮะ คุณแบบเอ็กซเรย์เห็นโคปุ๊บ วิ่งไปขุดเลยฮะ รวยเลย
แต่ที่สำคัญคืออะไรไหมครับ
ครับ สำคัญคืออะไรครับ
ผมยังหา emerald ไม่เจอเลยครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่โพไงฮะ เอ๊ะ มันเป็นโพ
ไม่โชไม่โพไม่โพ
โอ้ย งั้นก็สบาย
emerald นี่ถ้าโพโอ้เจอโค emerald ถ้าเป็นโพแล้วจะเจอโค
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วอย่างนั้นคุณคิดยังไงฮะ แล้วเติมเงินนี้จะได้อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
เติมเงินได้แต่ยศเหรอ
ได้อย่างอื่นบวกพัน
โอ้
ก็ได้
เจ๋งเจ๋ง เอา ก็เอา เติม 25 บาท เอาซิงท็อตไป 25 บาท
25 บาทคือครึ่งหนึ่งของ50ทู
ใช่ คุณจ่ายมา50 ส่วนอีก 25 บาท ผมจะให้เป็นเงิน
เขาเรียกว่าแวต
มันมีอย่างเงี้ย เป็นค่าภาษีไง
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ช่วย save time หน่อยครับ เคแล้วมันมีอะไรอีกอะผมอยากรู้
ผมอยากรู้
แต่จุดไคลแม็กมันก็คือ Protect เนี่ยฮะ อ้าวอยู่ๆก็เช้า
เอ้าก็คุณบอกให้เซตอะ
<laughs> สรุปผมผิดใช่ไหม
เอ้า
มาเห็นไหมอีกคนหนึ่งเรียกร้อง
ท่านผู้ชมต้องการ
บอกว่าจะเอาตอนกลางคืน ตอนกลางคืนผมคืนมา ผมมีเวลาโปรโมทไม่มากนักนะฮะ เอา เนื่องจากผมต้องใกล้แล้วฮะ เอ็นชาที่ขุดไปได้แค่ฟอร์จูน2ทำไมต้นไม้ต้นนี้มาจากไหนอะ
จ้า
ตอนแรกไม่เห็นนะเนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ ดูนะฮะเราจะมาแกล้งคนอัดกัน
โอ้ ไม่มีทางสำเร็จแล้วครับ
อยู่ไหนวะ
<laughs> คุณนี่มัน ผมอยู่สปายังไงล่ะ
ไม่มีดินให้ปลูก ปลูกไม่ได้
โอเคสำหรับ จุดแจกของ ก็คือ
อยากรู้ไหมฮะว่านี่คืออะไร
เอาทิ้งขยะหรือเปล่าฮะ
ใช่เพื่อความไม่น่าเกลียด
เดี๋ยวผมขอบินไปดูหน่อย เสร็จแล้วมันก็จะ ลงไปตรงกระบองเพชรแค่นั้น
รู้ไหมว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นแบบ กระบองเพชรหรือว่าลาวาไปเลย
เนี่ยกระบองเพชรเนี่ย
แล้ว รู้ไหมว่าทำไมถึงไม่ทำแบบข้างในให้มันเป็นกระบองเพชรกับลาวาไปเลย
ทำไมครับ
รู้ไหมทำไม เราต้องการไอ้นี่ไง
ไม่รู้
แบบสมมุติแบบคน AFK อยู่เงี้ยแบบแล้วโดนตีตกลาวา แล้วแบบก็กดออกไปเลยอ่ะ
ก็ปิด PVP สิครับ
ของก็มีโอกาสจะหาย แล้วถ้าเขาลืมอ่ะ
อ้าวคือต้องปิด PVP เองใช่ไหม
ใช่
โอเคผมปิด PVP แหละ ไม่มีวาร์ปไปเหมืองแร่เหรอจะขุด
อยากรู้ไหมทางไปเมืองแร่อยู่ไหน
ไม่รู้ครับไม่อยากรู้
เอ้า
กับแมว
ไอเซ
ดูแจกของก็มีหลักๆที่ผมใช้อยู่ครับ มีชุด เหล็ก อาวุธเหล็กจบแล้วก็มีขนมปัง
ขนมปังน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ตอนนี้ ไว้ทำไมครับ
อะไรครับ
50 ทูเท่ากับ Redstone Dust 8 อันแสดงว่า100 ทูเท่ากับดาบไม้บวก1,000ใช่ไหมแล้วมันมีวันพังไหมเนี่ย
โอ้ดาบไม้บวกพันมัน enchant unbreaking บวกพันนี่
อ๋อ มันก็คือพังโคตรโคตรนานใช่ไหม มันเรียกว่าไม่พังดีกว่าไหม
เรียกว่าไม่พังเลย
มีเปลี่ยนด้วยเหรอ
ฮะ
มีขอเปลี่ยน enchant ด้วยเหรอ
<laughs> คงให้นะ
คงให้โอเค
มัน เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แล้วมีอะไรครับจบ ไม่มีแล้วสบายเลยเหรอ
ฮะเชิญถ้ามีข้อติชมอะไรนะฮะก็มาบอกได้
คอมเมนต์แล้วผมจะไม่อ่าน
อืม อืมดี
ดี
Good job Good job man
สุดยอดไปเลย ผมอยากลงไปข้างล่างฮึบนี่มีวิธีฆ่าตัวตายง่ายๆนะฮะคือวิ่งเข้าปั๊มเล้าหมูนะฮะ กระโดดลงไปนะฮะแล้วก็กระโดดอ้าว กระโดดไม่ถึง นี่กระโดดมาตรงนี้ แต่ข้างล่างมันเป็นน้ำนะฮะให้กระโดดลง ดินเยอะแอะ เอ้ยคุณช่วยปิดไฟผมหน่อยฮะเอ้ยอย่าเพิ่งปิดนะแป๊บหนึ่งปิดเลย
สรุปจะให้ปิดหรือไม่ให้ปิด
ให้ปิดให้ปิด โอ้เจ็บ โอเคผมเตรียมตัว
เจ็บไหมล่ะ
จบคลิปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวยังจบไม่ได้
ทำไมยังจบไม่ได้ครับ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันขึ้นมาเออมองมองมอง มองมามองมาลงมาลงมายืนตรงไอเนี้ยเอออยู่ตรงนั้นไว้นะ แป๊บหนึ่งยังจบไม่ได้ยังจบไม่ได้จะหนีไปไหน
ไม่เอาแม่งไม่ปลอดภัยอ่ะ
เอาจริงๆไม่แกล้งเนี่ย
มามามา มีอะไรว่ามา
นะฮะ ดูที่จอของท่านให้ดีๆแล้วท่านจะพบกับ เอ้ยแม่งเป็นพี
วืด เป็นโดนอะไรวะ วืดวะ แก๊ส คุณจะแปลงเป็นแก๊สทำไม
โอ้ย นายแปลงใช่ไหมแปลงใช่ไหม
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายว้า
เป็นการจบคลิปที่ดีมาก